ซ่าภารกิจ
เย่ กลับมาครับซ่าภารกิจกันต่อนะครับ ช่วงนี้นะครับ แขกรับเชิญพันซ่าของเราครับ ที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับ ที่รักเสียงดนตรีและก็สไตล์เพลงที่เขาเลือกนั่นคือเรกเก้นั่นเองครับนนทบุรี
เย้
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ท่านี้ได้ไหมนนทบุรีอย่างนี้ หรือว่าไงฮะหรือว่าต้องนนทบุรี
ได้ได้
รูทลากเสียงไหมฮะ
รูท นนทบุรี
ครับ
กระดกลิ้นเปล่า
รูท
นนทบุรีโอ้โห
ที่แปลว่าเส้นทาง เอางี้เดี๋ยวให้สมาชิกในวงนี้นะคะ ทักทายแฟนๆแล้วก็แนะนำตัวนิดนึงดีกว่า เอาทีละคนเลย
แต่ละคนครับ
ผมก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมชื่อทีครับ
ค่ะ
ตีตำแหน่งคีย์บอร์ดครับ
เล่นคีย์บอร์ดครับ
ชื่ออาร์มครับ
ครับผม
ร้องนำคอรัสแล้วก็ mix mix เสียง
โอ
ร้อง้นำคอรัสเองอีก
แล้ว mix เสียง
ไม่ไม่ครับคอรัสเวลามีนักร้องสองคนครับเราก็ช่วยกัน
เพื่อนร้อง อ๋อมีร้องสองคนนะครับนี่ข้างบนครับ
อ๋อ ค่ะ
ชื่อหนึ่งครับตีดีเจมเบ้ครับ
ค่ะ
ร้องนำด้วยครับ
เป็นคืออะไรอะ
เป็นกอง
เป็นกลองครับ
ของเรเก้นะ
ครับผม
ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อ
ดีเจมเบ้ฮะ
ดิจิมเบ้
อีเจมเบ้
นะครับต่อครับ
ชื่อไผ่ครับ
ครับ
เล่นกลองครับ
เป็นกลองคราว
ค่ะ
ครับ
นี้จะเป็นกลองยังไง
กลองชุดนะครับ
กลองชุดนะครับ
กอง อืม
ไอซ์ครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับ
อ
เล่นกีตาร์นะครับโอ้โหห้าหนุ่มนะครับ
ื ม ค่ะ
มาในรายการของเราในวันนี้นี่ ทำไมถึงต้องเป็นนนทบุรีถามหน่อยนิดนึง มาจากนนทบุรีหรือเปล่า
ครับผมบ้านผมอยู่นนทบุรี
โอ้โหใช่
ใช่ครับ
ทุกคนเลยเหรอ
บ้านอยู่นนท์
บ้านเกิดอยู่นนท์ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ไม่ครับ
เออแล้วมา
อยู่แถวอยู่แถวบ้านเดียวกันครับ
มาเจอกันได้ยังไงอ่ะ
เออคือคืออยู่แถวบ้านคือเล่นมากันตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
บ้าน
อืม
รู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่ะ
เอาแล้ว คือรู้ได้ไงว่าเฮ้ยคนนี้เล่นกีตาร์เป็นเฮ้ยเรามารวมวงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเส้นทางของนนทบุรีเป็นยังไงบ้างนะ
คือว่าบ้านอยู่แถวบ้านกันหมดเลยแล้วก็แบบมีพี่รุ่นพี่เล่นกีตาร์อยู่
ครับ ครับ
แล้วแบบก็เลยมาวอร์มวงกันว่า
อืม ก็เหมือนกับซ้อมเล่นๆกันใช่ไหมฮะตอนแรก
เรามาเล่นเรกเก้เรามาเล่นเรกเก้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
เออทำไมต้องเป็นเลเก้
เออทำไมต้องเป็นเรเก้
เออทำไมต้องเป็นเลเก้มีสไตล์เพลงอีกเยอะแยะมากมายแล้วเรามาเลือกเลเก้อะ
ผมว่าทุกคนพอใจนะครับที่จะเล่น
ก็โอเคนะ
ครับ
ครับผม
ไม่มีใครโดนบังคับใช่ไหม
ครับผม
แล้วตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่เรียนกันด้วย
ครับ
เรียนที่ไหนกันยังไงคะ
ก็ผมเรียนปีห้าศิลปากรครับ
โน
ปีห้าเดี๋ยวนี้หลักสูตรเป็นเรียนเจ็ดปีแล้วใช่ไหมหรือว่าไงฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่า
ปีห้า
ปีห้า
เหมือนกันเลยนะครับสไตล์เดียวกันเราอะ โอ้โหแม่ตอนนี้แล้วแต่ละคนฮะตอนนี้ ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
ก็ รับจ้างครับทำงานทั่วไป
อืม ค่ะ
ฟรีแลนซ์ครับ แต่ไม่อยากบอกว่าฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ ผมจะยิงพี่คนแรกเลยผมเป็นมือปืนนะ
อ่ะแล้วคนอื่นนะคะ น้องไอซ์
เรียนจบแล้วครับ
จบแล้วอ่ะแล้วคุณหนึ่งล่ะคะ
ยังไม่จบครับเรียนอยู่มหาลัยพระรามหกครับ
อ่า โอ้
แล้วอย่างนี้เวลาเราจะรวมตัวกันมาซ้อมดนตรีในสไตล์เพลงที่เรารักนี่เราหาเวลาว่างไงบ้างเอ่ย
อืม
อืม
จริงๆบ้านอยู่ใกล้กันอยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เย็นๆ
ใช่
เจอกัน
วันไหน ครับ
ก็เดินมาเคาะ
อืม ครับเอ้ย
เรียกที่บ้าน
ไป
ใช่
ครับ
อ๋อ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
มีห้องซ้อมส่วนตัวไหมบ้านใครเป็นห้องซ้อมอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
ซ้อมในซ้อมในซอยกันเลยอะนะ
เฮ้ยยังไงอะยังไง
ใช่
ซ้อมใน
อะ
ก็เอาเครื่องดนตรีไปนั่งเล่นกันข้างในซอยเลยครับ
ซอย
ในซอยเลยเหรอ
ในซอยบ้านกันนะครับครับ
เขา
แล้วชาวบ้านในแถวนั้นเขาเป็นไงคะเด็ก
ก็ชาวบ้านเขาไม่ว่าอะไรนะ
รู้จักกันหมดครับ
เด็ก รู้จักกันหมดเขาก็รู้แล้ว
คือเก๋าอ่ะคือเก๋า คือแบบไม่กล้าไม่กล้า
ไม่ไม่ได้เก่า ไม่ได้เก่าพี่รู้จักรู้จักกันหมดครับ
อ๋อไม่กล้า รู้จักคือแบบไม่มีใครกล้าว่าพี่
คือมานี่คนคนเข้าบ้านอ่ะคนเข้าบ้านแล้วอะไรอย่างงี้
โตโตมาแต่เด็กพี่ตั้งแต่
อ๋อต้องมาตั้งแต่คือต้องขอเขาให้
ครับ
อ๋อ
ครับ
เรากำลังทำตามความฝันอยู่
วันก่อนเพิ่งโดนด่า
นี
นะครับ
เลย
แต่แต่
นี
่
่
ในซอยไม่ได้เล่นแบบว่าวงใหญ่พี่ก็คือเอามาเล่นเป็นอะคูสติกกันแต่เวลาไปซ้อมก็ที่ห้องพี่ที่ห้องซ้อมครับ
อืมที่ห้องซ้อมนะครับ
ครับ
อืมพูดถึงการแต่งเพลงของวงนนทบุรูทดีกว่ารู้แล้วแหละว่าเป็นแบบเรกเก้หรือว่าเป็นเรกเก้แบบไหนหรือว่ามันมีความพิเศษยังไง
ผม อ่ะ อ่ะ
อืม ถ้าเกิดเรื่องเนื้อเพลงก็จริงๆรวมๆก็ประมาณว่าอยากจะให้คนฟังเขาเขาได้ตระหนักคิดหรือมีสติบ้าง
ก็คือเป็นออก
ประมาณนั้นครับ
เพลงที่มีความหมาย
แนว
ครับ
สังคมไหมฮะหรือเป็นยังไงฮะชีวิต
ครับ
ประมาณอ่าประมาณสังคมครับ
ครับ
อืม
เกี่ยวข้องกับชีวิตบ้างอะไรแบบนี้
แล้วก็
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เกี่ยว
ความรักจะไม่ค่อยมีครับ
อืม ความรักยังไม่ค่อยมี
ทำไมอ่ะ
เออ ความรักจะง่ายกว่าไหมครับหรือ
ก็
อืม
ว่ายังไง
ก็ มันมีเยอะแล้วอะครับ
ใช่ครับฟังแล้วมันก็หดหู่อะพี่
อืม
อ๋อ
เราเป็นเรกเก้แต่นำเสนอแบบในด้านของสังคมแล้วก็เพื่อชีวิตอะไรแบบนี้
แต่ อิงอิงไปทางศาสนา
อ่า
อิงไปทาง
ครับ
อืม
อะไรฮะ
อิงไปทางศาสนาแล้วส่วนใหญ่
โอ
โอ้โห
้
จะจะมาประมาณอย่างนั้นนะครับ
สุดยอดเลยแล้วใครเป็นคนแต่งเพลงเลย
ก็ช่วยกันครับ
อื
ช่วยกันนะฮะ
ม
คือแต่งกันคนละท่อนหรือว่าไงฮะ หรือมีคนแต่งมาก่อนแล้วก็มาช่วยกันคิดอ่าเป็นแกนแกนหลัก
เออหรือใครเป็นเมนหลักในการแต่งเพลงหรือว่ายังไง
อย่างอาร์มก็
ครับ
จะนำมาก่อนก็บางทีก็มาช่วยกันแชร์
อืม
แล้วก็มาเล่นมาแต่ง
อืม
มาปรับมาอะไรกันอีก
ด้วยกันครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีเพลงของตัวเองกี่เพลงแล้วเลยสำหรับนนทบุรี
ที
สาม
สามสามสี่เพลง
สามเพลง
สามสี่เพลง
สามสี่เพลงแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับสังคมศาสนา
ครับ
ประมาณ
ชีวิตเป็นหลักเลย
ใช่
ครับ
หลักการใช้
ครับ
อ๋อหลักการใช้
ชีวิต
การ
ชีวิต
โอ
คิด
นะครับ
อ่า
้อาถามมันมีหลักอะไรในการใช้ชีวิตในการคิดการดำรงชีวิตในปัจจุบันเออ
โอ้โห อ่ะเพราะว่าคุณเป็นคนแกนหลักในการแต่งเพลงมาก่อนนะครับ
ก็ ใช้อยากใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ได้ครับแต่แค่ว่า ตามของผมนะก็คือว่าไม่ต้องเดือดร้อนตัวเราเราก็ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ครับ ครับผม
ก็น่าจะน่าจะมีความสุขกันแล้วถ้าเกิด
อืม ก็จริง
อืม ง่ายๆครับปรัชญาชีวิตแบบง่ายๆเลย
ค่ะ
แล้วเรื่องของ sound ดนตรีแหละครับนนทบุรีมีอะไรเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไหมมีคิดอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม เออมีลูกเล่นอะไรพิเศษไหม
อ่า
จริงๆเรามีเครื่องเป่าด้วยครับแต่วันนี้เขา
ค่ะ
เขาไม่ได้มาครับเล่นแซ
ไม่ได้มา
อ๋อ
กโซโฟน
อืม
ที่จริงที่จริงมีสมาชิกหกคน
ครับ
วันนี้ไม่
เจ็ดครับ
อ๋อเจ็ดคน
ได้มาเจ็ดคน
มีมือเบสอีกคน
มือเบสก็ไม่ได้มา
แถวบ้านกันหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
โตกันตั้งแต่เด็กๆอะพี่
เข้าใจเลย
นี่อยู่โฮม hometown ซอยเดียวกันเลย
ง่ายมากเลย ใช่
ดีนะ
คือแบบสนิทกันมาตั้งแต่แรกเลยอย่างนี้โอ
ครับ
้
อ๋อ
มีบ้านที่เป็นแบบเป็นรวมตัวไหมบ้านแบบ
ก็ตรงหน้าบ้านผมอะครับ
บ้านคนเรกเก้อะไรอย่างเงี้ย
หน้าร้าน
จริงๆก็
หน้าบ้านนะ
ฟังเรเก้แต่ไม่ค่อยลึกมากแต่ก่อนไผ่เขาจะฟังครับแล้วเขาก็จะมาให้ผมฟังแต่ที่เล่นจริงๆก็มีรุ่นพี่ครับเขา
อืม
อืม
เอาเพลงมาให้ฟัง
ค่ะ
อืม
พวกเราฟังแล้วชอบก็เลยอยากเล่นดู
อืม
มึงมีศิลปินในดวงใจของวงของคุณไหมฮะ
เออหรือแต่ละคนมีศิลปินในดวงใจใครไหมคะ
นนทบุรี ใช่ครับ
มีครับ
ใครคะ
ถ้าประเทศไทยก็ ศรีชาล็อกเกอร์
นี
ศรีราชาร็อกเกอร์นะฮะ
ครั่บ
ครับ
ต่างประเทศฮะ
ก็
ต่างประเทศก็หลายคนนะพี่
คน
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ก็จะเป็นเฉพาะของ
ของจาเมกาครับ
สตูสตู
ของ
เออทำไมชอบสไตล์สไตล์ของจาเมกามันจะเป็นไง
ดิโอ
ก็มันก็จะหลากหลายอะพี่มี roots
เขามีเครื่องดนตรีอะไรแปลกๆด้วยป่ะอย่างของจาเมกาอะไรเงี้ย
มี rocksteady
จริงๆพื้นเมืองเขาเป็นกองนายาบิงกิอะครับ
ครับ
อืม
เออ
ที่เขาเขาจะเขามีมานานแล้วครับตั้งแต่
ครับ
ครับ
สมัยเขาเป็นมีเล็กมีลาต้า
ครับเขาเรียกว่า root อะพี่มาจากราก
บอลลูนนะครับใช่ครับ
รากครับ root ที่มันแปลว่าราก
อืม
อ่า
อืม นะอุปกรณ์เครื่องดนตรีสมัยเก่าเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วมันมันไม่ยากพี่มันแค่กลองชิ้นกีตาร์ชิ้นหนึ่ง
อืม
เออ
แค่เนี้ยพี่ก็เล่นได้แล้ว
อืม มีแบบมีศิลปินใครที่แนะนำให้เราอยากจะแบบลองสมมติคนอยากจะลองฟังเรกเก้อะอย่างพี่พี่ก็รู้จักแต่บินนี่แม
ครับ อืม
นใครอีกอะ ทีโบ
คีย์บอร์ด
นแล้วใครอีกนะ
อะไร
ใครอะ
จะปล่อยใยเหรอครับพี่
บ๊อบมาลี่
ประมาณ
บ๊อบมาลี่อย่างเงี้ย
เออบ๊อบมาเล่ อะ
มาลิง
เออ
ยังไง
บ๊อบมาลีก็ฟังง่ายสุดพี่
พี่รู้แค่เนี้ย
ถ้าเพิ่งเริ่มฟังก็บ๊อบมาลีก็ได้ครับ
โอเคที่มันก็จะมีเรกเก้ที่มันมันมันลึกกว่านั้นก็มีใช่ไหม
อ๋อ แล้วก็เนี่ย
ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจ
เดี๋ยวเนี่ย
แต่
จริง
นนทบุรีเนี่ย
มันไม่ได้
ๆเออ
มันไม่ได้ฟังยากเลยนะครับพี่
ฮะไม่ยากใช่ไหมฮะ
ฟังไม่ยากใช่ครับ
ฟังไม่ยาก
เออเห็นไหมแล้วแต่ว่าของนนทบุรีนี่เขาก็จะนำเสนอ
อืม สำเนียงการร้องเป็นยังไงอยากรู้เพราะว่าบางทีฟังเรกเก้มันจะต้องมีสำเนียงที่มัน
นี่คุณเป็นร้องนำจริงๆนะเนี่ย ดูแบบดูอาร์มแบบว่า
ร้องร้องสองสองคนพี่คนนี้คนหนึ่งช่วยกัน
หน้าหน้า สองคน
โอ้
ใช่ครับ
ครับผม
ดูคนนั้นยังโอเคแต่อาร์มรู้สึกว่า คือเขามีสไตล์ไงอาพูดถึงนักร้องนำของเราหน่อยคือที่เราดูตอนนี้คือเขาแบบว่าเฮ้ยโอ้โหแบบเขาจะมีท่าเต้นท่าอะไรไหม
โอ้ย
เนี่ย
คนนี้สุดสุดครับ
คือเวลาอยู่บนเวที
สุดเลยเหรอ
แน่นอน
คือเวลาอยู่บนเวทีนี้จะเป็นอีกคนหนึ่งเป็นองค์ลง
เออเราอยากฟังสำเนียงอะ
ครับผม
เป็นองค์ลงอย่างนี้เลยนะ
สำเนียงของวงนี้เออ
ใช่ครับ
อามึงช่วงหน้าจัดให้ดูเลยนะ
สักสักนิดนึงสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบบองค์ลงนะ
เออ
ต้องลอง
ก่อนจากน้ำจิ้มเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีแบบเต็มเต็ม
นิดนึงนิดนึง
เอ้ยอยากกักอยากกักทำไมเล่า
อ่ะนิดนึงนิดนึง
เขิน
เขินเขินเหรอ
เขิน
ถ้าช่วงหน้านี้ถ้าคุณเขินนี่เราต้องออกจากสตูไปกล้องเครื่องก็ไม่รู้ก็จะถ่ายนะครับ
ต้องต้องมีเครื่องดนตรีก่อน
ไม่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 
ต้องมีเครื่องดนตรีด้วย
เขาถึงจะทำอารมณ์ได้ครับ
โอ
โอ้
ใช่เหรอใช่เหรอ
ย
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วย
ขอบคุณขอบคุณ
ครับ
เอาอย่างงี้เดี๋ยวช่วงหน้าได้ชมโชว์ของวงนนทบุรีพูดไม่ถูก
พูดน้อยต่อยหนักนะครับขอบอกฮะช่วงหน้านี้น่าจะมาเต็มเหมือนกันนะครับ
ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วยว่าเรกเก้
ครับ นะครับเรเก้เวลาไหนดี
เวลาไหนดี
อย่างของพวกคุณก็คงต้องทุกเวลานะ
ทุกเวลาที่ชาวบ้านเข้าบ้านแล้วเราออกมาซ้อมกัน
ใช่ไหมเรเก้ว่าจะ เออ เราฟังตลอดเวลาใช่ไหมฮะโอเคส่งเข้ามาครับสี่สองหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ไปชมเอ่อเรเก้ของประเทศไทยที่วงโปรดของเขานะครับศรีราชาร็อกเกอร์ครับผม
วงโปรดของเขา
High Speed Love ครับไปชมครับ
ค่ะ
ซ่าภารกิจ
ไม่รู้ไม่ถึงในสิ่งที่คนไม่ดู ไม่รู้ไม่ถึงในสิ่งที่คนเชิดชู ไม่รู้ไม่ถึงบางสิ่งที่คนไม่จอง มองดูไม่รู้ ไม่รู้ไม่ถึงในสิ่งที่คนไม่ดู ไม่รู้ไม่ถึงในสิ่งที่คนเชิดชู ไม่รู้ไม่ถึงบางสิ่งที่คนไม่จอง มองดูไม่รู้ หลงงมงาย เชื่อเต็มใจเพราะโดนเขาลวงเขาหลอกมา หลงเวียนวน พลาดงมงายในสิ่งที่เชื่อตลอดมา หลงไปไกล จะต้นชนปลายอย่างไรก็เดาไม่ออกเลย หลงวังวน พลาดงมงายในสิ่งที่เชื่อตลอดมา อา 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 ไม่รู้ไม่ถึงในสิ่งที่คนไม่ดู ไม่รู้ไม่ถึงบางสิ่งที่คนเชิดชู ไม่รู้ไม่ถึง ในสิ่งที่คนไม่จ้อง มองดูไม่รู้ไม่รู้
เอ๊ะ ดีอ่ะ อ่ะถามเลยที่จบไปคือเพลงที่มีชื่อว่าอะไรคะและเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นเพลงชื่อว่าหลงครับ
ค่ะ อืม
ก็
เนื้อหาเป็นไงบ้างครับอาร์มเนื้อหาเป็นไงบ้างอะ
เนื้อหา เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่บางครั้งคนเราก็หลงพลาดหลงผิดนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็มาจำกัดความหมายในแบบรวม
อืม อืม
อืม
ก็คือทุกคน
ๆแล้วครับ
ต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะฮะ
ทุกคนไม่ว่าใครมันก็ทำผิดได้กันทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหมฮะ ใช่ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลุกขึ้นหน่อยทั้งสองท่านหน่อยจะได้เห็นกันครบวงเลย
นะคะ <laughs> มา มามามาอ่ะ
นะครับ
อย่างนี้เราสามารถติดตามผลงานของนนทบุรูทได้ที่ไหนเจอกันได้ที่ไหนอะไรยังไงคะเอามาทางหน้าเลย
ใช่ครับ ฝากผลงานหน่อย ครับ
ค่ะ มาเท่านี้นะคะ
ก็ ที่เพจ
ที่ไหนคะ
เพจนนทบุรูทอะครับ
ค่ะ
แล้วก็เติมเติมไอ้ ตัว
แฮชแท็กแฮชแท็ก
อ่า
แฮชแท็ก
เพื่อความกุ้มกลิ่ม
เออ
facebook dot com slash Nonthaburoot hashtag นะครับผมก็จะมีผลงานต่างๆแล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยอะไรกับนนทบุรูทได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ก็ก็แต่ว่าไม่เคยมีใครมาคุย
ได้
เออดีนะอ่ะฝากอะไรถึงเยาวชนรุ่นใหม่หน่อย
อ่ะ
ถือว่าเป็นเราเป็นวัยรุ่นที่มีความฝันนะครับแล้วก็มีสไตล์เพลงที่ชื่นชอบแล้วก็ชัดเจนมากๆครับ
เอาเป็นตัวแทนแล้วกัน
ฝากหน่อยครับอาร์มครับ
ก็ อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าอย่าให้ไปเดือดร้อนตัวเองหรือคนอื่น
ใช่
ค่ะ
จะดี
ใช่
กับ
ใช่
กับทุกคน
จะเล่นในซอยก็ต้องโตมาจากในซอยนะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้
อ่า จากในซอยนะ ไม่ใช่อยู่ซอยอื่นแล้วมาเล่นซอยนี้
ไม่ไปเล่นแล้วโดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากมากนะคะ
โดนครับ ขอบคุณนนทบุรีนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมา เอส เอ็ม เอส กันด้วยนะคะวันนี้ค่ะโหเรกเก้มาทั้งทีก็ต้องถามเกี่ยวกับเรกเก้นะคะเรกเก้เวลาไหนของพันซ่านะคะก็ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งเดี๋ยวจะมาแจกของรางวัลกันในช่วงหน้านี้แล้ว
นะครับผม
ตอนนี้ไปเบรกกันก่อนนะคะ
ช่วงหน้ากลับมาครับ
เพราะว่าจะโดนสับมันกัดด้วยกันด้วยใจไม่ใช่ดูด้วยตาคุยบุดเดอะเบสมา ทราบภารกิจ